เช้าของวันที่ 25 มกราคม ปี 2566 เวลา 8 โมงนะคะ 8 โมงเช้า ดูซิคุณพ่อละมูลนะคะ คุณพ่อละมูลลันวงศาค่ะ <laughs> เรียกชื่อเต็มยศเลยนะคะ ดูซิอายุ 86 ปี ดูคุณพ่อของฉันนะคะ ห้ามก็ไม่ฟังบอกว่าพ่ออย่าทำ อย่าทำเนี่ยค่ะ พ่อเขาอยากจะเลื่อยนะคะ เลื่อยกิ่งไม้ของต้นสะเดาเนี่ยค่ะ คือมันยื่นเกะกะ จริงๆก็คือมันเริ่มจะโค่นแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกน้ำเซาะดิน เซาะดินจนทำให้ต้นสะเดาเนี่ยเริ่มจะเอนแล้วนะคะ พ่อก็เลยอยากจะโค่นทิ้งนะคะ แต่ว่าก็รอให้พี่ชายมาช่วยตัดก่อนแล้วก็ยังไม่มา เพราะว่าพี่ชายไม่ว่างเนาะ พ่อก็เลยอยากจะเรียกว่ากิ่งก้านที่มันยื่นน่ะ ปลายกิ่งเนี่ยค่ะ ก็อยากจะเลื่อยซะเองเนี่ยค่ะ ลงมือนะคะ ลงมือเอาเลื่อยมือเนี่ยค่ะ ไปผูกกับไม้ยาวๆนะคะ เรียกว่าไม้สอยเนาะ แล้วก็เนี่ยลงทุนนะคะ แหงนแบบไม่รู้จะพูดยังไงอะ ลงทุนแบบ แหงนเลื่อย <laughs> แหงนคอเลื่อย แล้วก็ออกแรงดูซิเนี่ย ไอ้เราก็ลุ้นกลัวพ่อจะเมื่อยคอเนาะ กลัวพ่อจะเมื่อยแขนเนาะ เราก็กรี๊ดกราดพ่อไปรอบนึงแล้วนะคะ ก่อนที่จะอัดคลิปบอกว่าพ่ออย่าไปทำเลย พ่ออายุมากแล้ว พ่อแก่แล้ว เดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งขึ้นมา แล้วพ่อก็ปวดเข่าด้วยนะคะ คือยืนนานไม่ได้ คนแก่เนาะ ขนาดเราอ่ะเป็นสาวเรายังแหงนทำอะไรสักแบบแป๊บเดียวเราก็ปวดคอเมื่อยคอแล้ว แถมยังพ่อต้องทั้งแหงนทั้งแบบเลื่อยเนาะ ยกแขนขึ้นลงอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งออกแรงนะคะ แล้วคนเฒ่าคนแก่ขนาดเนี้ย ก็จะแบบเราก็เป็นห่วงกังวลนะคะ กลัวพ่อว่าจะเป็นลมเป็นแล้งหรือไม่ก็จะล้มตึงลงมาเนี่ย ก็คอยบอกพ่อว่าพ่อพอเถอะพอเถอะอย่างเงี้ย แล้วก็หวาดเสียวว่ามันกิ่งไม้จะหล่นใส่พ่อ แต่พ่อก็ไม่ฟังค่ะ <laughs> คุณลูกบ่นไปเถอะค่ะ คุณพ่อดื้อได้ใครคะเนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะ ก็เลยมาลุ้นว่าพ่อจะทำสำเร็จไหมนะคะ เป็นกำลังใจให้พ่ออยู่บนบ้านเนี่ยแหละค่ะ เนี่ย เพราะว่าเราก็ตื่นเช้ามาก็เห็นแล้วพ่อก็จะลงสวนประจำ มีกิจกรรมให้ทำทุกวันเลย ส่วนวันนี้ก็เนี่ยแหละค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ เลื่อยกิ่ง เห็นไหมคะ เลื่อยกิ่งต้นสะเดาหล่นลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สำเร็จไปแล้ว1กิ่งนะคะ ดูสิพ่อจะหยุดไหม พ่อไม่หยุดค่ะ <laughs> พ่อทำต่อค่ะ พ่อเลื่อยอีกกิ่งนะคะ ซึ่งจริงๆสะเดาเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นกิ่งไม้ที่แข็งอะไรมากนะคะ กิ่งเขาจะเปราะมากเหมือนกันนะคะ ก็ทำให้เลื่อยไม่ยากนะคะ แต่มันยากตรงที่ว่าพ่อต้องแหงนคอเนาะ แล้วก็ออก เรียกว่าออกแรงนะคะ ยกแขนขึ้นลงอย่างเงี้ยมันก็ต้องเมื่อยทั้งแขน แล้วก็เมื่อยทั้งคอใช่ไหมคะ เราก็เป็นห่วง เรียกว่าสุขภาพของคนแก่เนาะ ก็เป็นห่วงกลัวพ่อจะล้มตึงลงไปนะคะเนี่ย ก็เลยบอกพ่ออีกกิ่งเดียวก็พอนะคะ พอ พอ พออย่างเงี้ย เราก็กรี๊ดกรี๊ดอยู่ข้างบนบ้าน บอกไม่อยากให้พ่อทำ แต่พ่อก็ดื้อ ดื้อจริงๆเนี่ยค่ะ สุดท้ายก็เนี่ยค่ะ เลื่อยมันรู้สึกจะเรียกว่ามันจะคลอนแล้วนะคะ คือจะเริ่มจะเชือกเริ่มจะคลายออกมานะคะ ไม่แน่นก็เลยบอกให้พ่อ พอดีเรามองเห็นนะคะ คือจะพยายามมองแทนพ่อนะคะ เลยบอกให้พ่อผูกเลื่อยใหม่เนี่ย เพื่อความปลอดภัยของพ่อ ไม่งั้นเดี๋ยวเลื่อยหล่นลงมาอันตรายมากๆเลย